สวัสดีครับเลขดับหวยเด็ดแนวทางการหาเลขดับคัดเลขเด่นโดยใช้สถิติทางคณิตศาสตร์ในการหาเลขสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นนะครับโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับสำหรับคลิปนี้จะนำเสนอเลขดับสิบล่างสูตรที่หนึ่งนะครับสิบล่างสูตรที่หนึ่งเป็นสูตรเลขดับนะครับใช้หลักหมื่นร้อยครั้งที่สี่บวกด้วยหนึ่งคงที่หลักหมื่นร้อยครั้งที่สี่บวกด้วยหนึ่งคงที่นะครับ ในการนำเสนอนะครับก็ใช้วันที่หนึ่งพฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เป็นสถิติตั้งต้นเลยนะครับผมนะก็มาดูกันนะครับผมนะแปด เจ็ด สิบห้าบวกหนึ่งเป็นสิบหกได้หกเป็นเลขดับหลักสิบนะครับสิบล่างนะเอ่อได้เลขเก้านะคือออกเก้าห้านะครับหลักสิบเป็นเลขเก้าเลขดับเป็นเลขหก หกดับหกไม่มาวันที่สิบหกพฤศจิกายนนะครับสี่ สามเป็นเจ็ดบวกหนึ่งเป็นแปดได้แปดเป็นเลขดับออกห้า เจ็ดหลักสิบเป็นเลขห้าเลขดับเป็นเลขแปด แปดดับแปดไม่มาวันที่หนึ่งธันวาครับผมสาม สองเป็นห้าบวกหนึ่งเป็นหกได้หกเป็นเลขดับออกแปด สองหลักสิบเป็นเลขแปดเลขดับเป็นเลขหก หกดับหกไม่มาสิบหกธันวาเจ็ด สี่เป็นสิบเอ็ดบวกหนึ่งเป็นสิบสองได้สองเป็นเลขดับออกแปด สามหลักสิบเป็นเลขแปดเลขดับเป็นเลขสอง สองดับสองไม่มาสามสิบธันวาหกสี่ สาม ห้าเป็นแปดบวกหนึ่งเป็นเก้าได้เก้าเป็นเลขดับออกสาม หกหลักสิบเป็นเลขสามเลขดับเป็นเลขเก้า เก้าดับเก้าไม่มาแล้วครับว่ามาดูวันที่สิบเจ็ดมกราคมหกสี่ หกห้านะครับผมหกห้าก็จะได้เลขหนึ่งเลขสี่เลขหนึ่งก็คือหนึ่ง สี่ ห้านะครับเป็นห้านะครับผมบวกหนึ่งเป็นหกได้หกเป็นเลขดับนะครับเป็นแค่แนวทางเท่านั้นโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องเลขดับหวยเด็ดสำหรับวันนี้คลิปนี้สวัสดีครับ